อืม รถอะไรลูก แบ็คโฮ กับอะไรกับรถอะไรลูกรถดำใช่ไหม เออคันนู้นรถอะไรสีฟ้ารถอะไรลูก อันนี้รถอะไร อืม อืมอืมอืม เออมีรถตำรวจด้วย เออ อ้าวไปไหนลูก เอารถดำไปไหนอ้าวรถแมคโครไปไหน รถแมคโครไปไหนลูกโอ้รถดำไปแล้ว ตำรวจมาแล้วนี่แน่ อืม อืม อ้าวไปไหนไปไหน เออ เอาไปเข้าสนามเด็กเล่นนะ อ้าวเข้ามุมของเล่นอ่ามุมของเล่น อ่ะ เอารถตำรวจไปไหนลูก รถตำรวจไปไหน โอเค อืม มาแล้ว อ้าวไม่เล่นแบ็คโฮเหรอลูก เล่นรถตำรวจอืมอ่ะ เล่นไป คุณพ่อเล่นรถดำนะ เออ เออ อืมอืม ทำเพิด อืมไม่ยอมใส่กางเกง ใส่ไหมล่ะจะนอนขอแล้วค่อยนอนใส่ใช่ไหมลูก